ไม่เคยเข้าใจ ผ่านมาแม้ จะนานเท่าใด ยังคง สงสัย สิ่ง ใด เหมือนลอยมาโดนจิตปล่อยความคิด ความฝันไปตามเส้นทาง ของหัวใจ ทำให้เราได้มาพบกัน ไม่ใช่ความฝัน ผ่านแต่มันคือความรักใช่ไหม ดล บันดาลจิตใจ ทำให้เรา ได้มาเจอ ได้มารักไม่ใช่ความฝัน ผ่านแต่มันคือความรักใช่ไหม ทำจนเราหวั่นไหว ไม่เข้าใจ แต่ทำไมใจยังร้องเคียงข้างเธอ ไปหาใกล้ๆดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหมือนลอยมา โดนจิตปล่อยความคิด ความฝันไปตามเส้นทาง ของหัวใจ ทำให้เราได้มาพบกัน ไม่ใช่ความฝันผ่านแต่มันคือความรักใช่ไหม ดลบันดาลจิตใจ ทำให้เรา ได้มาเจอ ได้มารักไม่ใช่ความฝัน ผ่านแต่มันคือความรักใช่ไหม ทำจนเราหวั่นไหว ไม่เข้าใจ แต่ทำไมใจยังร้องเคียงข้างเธอ ไม่ใช่ความฝันผ่านแต่มันคือความรักใช่ไหม จนมาตามจิตใจ ทำให้เรา ได้มาเจอ ได้มารักไม่ใช่ความฝัน ผ่านแต่มันคือความรักใช่ไหม ทำจนเราหวั่นไหว ไม่เข้าใจ แต่ทำไมจึงต้องเคียงข้างเธอ ขอบคุณครับ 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 โอ้โห โอ้โห ขอบคุณครับ สวัสดีแฟนคลับนัทแฟนคลับพี่หนิมแล้วก็แฟนคลับนัทหนิมทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ก็ พูดถึงความในใจนิดนึงครับ คือตอนอยู่ในบ้านเนี่ย เคยพูดกับพี่หนิมตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านแล้วว่าเนี่ยถ้าเกิดได้เข้าบ้านไปมีเพลงคู่เนี่ยแบบแหมเราน่าจะได้ร้องด้วยกันนะอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสนะครับวันนี้ดีใจมากๆที่ได้มีคอนเสิร์ตคู่กับพี่หนิมนะครับก็จะทำเต็มที่แล้วก็จะทำให้ดีที่สุดครับผมแต่ว่าขอพูดถึงพี่หนิมนิดนึงครับก็คือว่า <laughs> กรี๊ดเลย คือว่างี้ครับทุกคนคงจะเห็นอยู่แล้วว่าเพื่อนๆAF5เนี่ยชอบแซวพี่หนิมใช่ไหมครับว่า เนี่ย ตอนดูครั้งแรกก็แบบพี่หนิมเป็นคนเหนือเรียบร้อยเรียบร้อยมากอะไรเงี้ยครับก็เลยจะบอกว่าวันนี้เนี่ยพี่หนิมเขาจะมีมุมจี๊ดๆมาให้ดูแล้วกัน อยากดูจี๊ดๆของพี่หนิมไหมฮะ โอเคครับขอเชิญพบกับพี่หนิมเลยครับ